เก้าคำสอนตรงๆง่ายๆคนมีบุญจะไม่เลื่อนผ่านสวัสดีกัลยาณมิตรที่เคารพไร้สาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับกัลยาณมิตรที่เคารพโอวาทธรรมของพระเทพวิทยาคมคูณปริสุทโธที่ให้ไว้เป็นมรดกคำสอนแก่ลูกหลานซึ่งหลวงพ่อคูณได้เทศนาคำสอนเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายหวังเตือนสติให้ยึดมั่นทำในสิ่งที่ถูกต้องนับเป็นเกจิอาจารย์ที่เป็นต้นแบบของการทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและประเทศชาติอย่างแท้จริงซึ่งในวันนี้ไลสาระ Channel ได้รวบรวมคำสอนบางส่วนและคำคมของหลวงพ่อคูณปริสุทโธเพื่อให้ศิษยานุศิษย์และประชาชนได้ร่วมรำลึกและเป็นแนวทางในการนำเดินชีวิตทางนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนำคำสอนของหลวงพ่อคูณพิมพ์เป็นหนังสือเพื่อเป็นอาจาริยานุสรณ์พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เก้าคำสอนของหลวงพ่อคูณหนึ่งก่อนสอนคนอื่นต้องสอนตัวเองก่อนมันต้องสอนตัวเองก่อนจะแนะนำอะไรเขาตัวเองทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างเช่นสอนให้เขาบริจาคทานตัวเองต้องบริจาคเสียก่อนด้วยจึงจะถูกใครมันจะไปเชื่อเชื่อไม่ได้ต้องทำให้เขาดูก่อนสอนตัวเองก่อนถึงค่อยไปสอนคนอื่นจะทำอะไรทุกอย่างมันต้องทำให้เขาดูก่อนเขาจึงจะเชื่ออย่างเช่นพระเจ้าพระสงฆ์อย่าดีแต่สอนคนอื่นสอนตัวเองบ้างเถิดนะสอนคนอื่นอย่างน้ำไหลไฟดับแต่ตัวเองไม่เคยสอนบอกให้เขาบริจาคเท่านั้นเท่านี้แต่ตัวเองไม่ทำให้เขาดูก่อนหรือจะเป็นครูอะไรก็ตามเป็นครูนาฏศิลป์ก็ต้องรำเป็นหรือเป็นครูอะไรก็ต้องทำเป็นก่อนทั้งนั้นพุทธองค์ก็เหมือนกันสอนตัวเองได้แล้วท่านเอาชนะตัวเองได้แล้วจึงได้เสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์และเวไนยสัตว์สองละทำชั่วทำดีมีศีลธรรมประจำใจ อยากให้บ้านเราเจริญนะไม่ยากหรอกตั้งอยู่ในองค์ศีลห้าคือรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่ให้ขาดอย่าให้ด่างพร้อยเป็นมนุษย์สุดประเสริฐหรือใครก็ตามแม้แต่พระเจ้าพระสงฆ์เราก็ต้องรักษาศีลห้าถ้าไม่มีศีลประจำใจ ไม่ว่าพระรูปใดรูปหนึ่งก็เป็นพระไม่ได้เหมือนกันสามจงทำหน้าที่ตนเองให้ดีที่สุดลูกหลานเอ๋ยการทำหน้าที่คือการปฏิบัติธรรมจงทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดอย่าทุจริตผิดศีลธรรมต่อหน้าที่เลยกูเป็นพระไทยพ่อแม่ของกูก็เป็นคนไทยกูก็เป็นเจ้าของแผ่นดินคนหนึ่งกูก็รักแผ่นดินไทยไม่น้อยกว่าคนอื่นอะไรไม่ดีกูก็ติอะไรไม่ถูกกูก็ว่ากูจะไม่เฉยๆเหมือนหลายๆคนเฉยเพราะคิดว่าไม่ใช่เรื่องของตัวในทุกวันนี้ดูดูแล้วคนชั่วจะมีมากกว่าคนดีพระอย่างกูอาจไม่ดีกว่าพระองค์อื่นๆนักเพียงแต่กูไม่สะสมทรัพย์สินเงินทองที่ญาติโยมนำมาถวายกูก็ไปทำบุญสร้างสาธารณประโยชน์อีกทอดหนึ่งห้ากูให้มึงรู้จักพอเพราะคนหาเงินมาด้วยความยากลำบากหยิบจับหมดจะเป็นการเอาเปรียบหยาดเหงื่อแรงกายของญาติโยมเราต้องมีเมตตาแก่เพื่อนมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายเขาให้เท่าไรก็เอาเท่านั้นมันเป็นไปไม่ได้อย่าเอามามากหลายลูกหลานเอ๋ยโลภของคนเราร้อยล้านพันล้านก็ไม่พอให้รู้จักพอกันสักทีพูดว่าพอกันสักทีการรับบริจาคเพียงส่วนหนึ่งของกูนี้เป็นการเตือนสติและญาติโยมทั้งหลายว่าให้รู้จักพออย่าโลภมากหรือให้ลดความโลภความอยากได้ของคนอื่นอย่าเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันหกเราต้องให้เขาก่อนแล้วเขาจะให้เราทีหลังเราต้องให้เขาก่อนแล้วเขาจะให้เราทีหลังและเมื่อเราได้รับบริจาคมาแล้วเราก็ควรจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมไม่ใช่หวังเก็บหวังรวยแต่อย่างเดียวมันไม่ใช่วิสัยของนักบวชเมื่อเราเห็นนำไปทำประโยชน์เขาก็ยิ่งแต่จะช่วยเราถ้าเราไม่ทำบุญให้เขาต่อ เขาจะได้บุญจากอะไร เจ็ด อย่าไปงมงายเอาเงินไปซื้อหวย พวกมึงมาขอพร ขอโชคขอลาภ กูก็ให้พรและเคาะหัว แต่เรื่องเลขเด็ดไม่มีใครดอก อย่าไปงมงาย เอาเงินไปซื้อเลขซื้อหวยกันเลย เก็บเงินไว้ซื้อข้าวดีกว่า แปด พระในบ้านพ่อแม่ที่อยู่บนบ้านเราต้องทำบุญทุกวัน คือต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณท่าน อย่ามัวแต่รอไปทำบุญร้อยวัน ซึ่งจะได้บุญน้อยกว่า เก้า บุญบาปมีจริง กูเชื่อว่าบุญมีจริง บาปมีจริง กูก็ทำไป ไม่ต้องไปดอก เราปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ อยู่ในขอบเขต บรมโอวาททุกอย่าง ทุกแง่ ทุกมุม อยู่ในระเบียบ คำสั่งสอน ไม่ต้องไปหรอกท่านมาอยู่กับเองนี้ พุทธองค์ท่านอยู่ได้หมดทุกตัวตน ว่าแต่คนใดคนหนึ่ง มีศีลมีธรรม มีเมตตาท่านก็อยู่ด้วย กัลยาณมิตรที่เคารพนี่ก็คือโอวาทธรรม เก้าคำสอนของหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ ที่ทางเราได้นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอพระคุณสวัสดีครับ